ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ย ผมก็มาอยู่ใน โหมดอะไรวะ โหมดมัมมี่คลาสสิกนะครับผม ก็ห้องนี้ปิดบอมแต่ว่าปืนที่ผมจะเอามาเล่นนะ ก็คือปืนไฟกระบอกนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมาเผามัมมี่นะครับ เพราะว่าห้องเนี้ย มันไม่ได้โนไงนะครับ แต่ว่าปืนไฟกระสุนค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่านะ เก็บเอาไว้ยิงต้านดีกว่า แบบให้ตัวเองรอดเป็นวันๆนะครับ ยิงแม่งเลย นี่ไม่ ห้าวนะครับ พอดีแบบว่าปืนดีจัดไง นี่เข้าไปยิงงี้แม่งเลย ไม่ไงไม่ไงเฮ้ยมันมาแล้วใจเย็นใจเย็น เอ้ยมัมมี่ไม่มาเลยอะ มัมมี่ตอนนี้เหลือ3นะครับ แล้วคือมัมมี่คลาสสิกอะ มันเปลี่ยนปืนพกในห้องไม่ได้ใช่ไหมถ้าเปลี่ยนนะก็คือเด้งเลย แล้วดูปืนพกที่ผมเอามาเล่นดิ ปืนพก 8.5 เฮียเอามาทำไมวะเนี่ย ไปครับไปครับหามัมมี่กันดีกว่าเฮ้ยมันมาแล้ว บอกเลยครับปืนไฟผมไหวครับ มัมมี่คลาสสิกมัน ไม่ใช่มัมมี่อีโวไงนะครับ เหมือนเราเล่นมัมมี่ปกติ ผมอยากให้มันเป็นปกติมากเลยที่ไม่ใช่อย่างเงี้ย มาแล้ว เอ้ยถ้าเปลี่ยนมีดแล้วจะเด้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ยังไม่เคยได้ลอง อ้อมครับอ้อม ผมว่ายังไงคนก็ชนะแน่นอนอะ ที่จริงอะใช้ลูกซอง EX 8.5 กันทั้งห้องเลยก็ได้นะพูดถึงอะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นปืนทำกิจกรรมได้ฟรีไง แต่มันจะเอาผมอะคนเนี้ย เอาดิมีปืนไฟอะเผาแม่งเลย ไอ้ใครโดนตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วมีคนโดนแล้ว เอาไงจะเล่นไหมจะเล่นไหมเฮ้ย โทษโทษโทษ มีเกาะนี่หว่า เกือบแล้วเกือบแตกแล้ว ให้เพื่อนเคลียร์เลยแล้วกัน เฮ้ย นี่ไงปืนไฟไปดี ไม่มีใครแบบอยู่กับที่เลยคือแบบ วิ่งไปทั่วเลยตอนเนี้ย แล้วคือทุกคนห้องมันไม่โนด้วยอะ อยากเล่นอะไรก็เล่น เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย เกือบตาย เกือบตายแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ มาแล้ว นี่แหละระเบิดกูไปกิน เอานี่ไปหน้าสั่นดิหน้าสั่นไปเลย ผมชอบนะแบบเวลาโดนระเบิดช็อกบอมอ่ะมันเหมือนเกมเราลื่นขึ้นอ่ะ ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมเปล่า แต่ผมคิดอย่างนั้นนะ มาแล้วมาแล้ว ก็ปืนไฟไปสิครับก็ปืนไฟไปดีเฮ้ยมีเกาะมีเกาะ เกือบไปล่ะเกือบไปล่ะเฮ้ยแตกเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ตกใจหมด เอา จบแล้ว จบไปจัง ผมว่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรมั้ง ก็คือคนเขาไม่พูดไม่อะไรกัน <laughs> เป็นห้องที่แบบว่าเงียบมาก ปกติห้องมัมมี่ไปห้องไหนก็คือจะต้องเจอแบบ เปิดไมค์คุยกันบ้างอะไรบ้างเนาะ มา เฮ้ยผมเป็นว่ะ เป็นอีกแล้วว่ะ เอาดี เอาแม่งดี headshot ลูกซอง EX เรียบร้อย แตกวงแตกเอ้ยเฮ้ยวิ่งเข้าน้ำพุไปแล้ว วงแตกครับตอนนี้บนกรงแตก เรียบร้อยไปหมด อุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่โดน เหลืออีก2คนครับอ่ะ โอ้โหกระโดดบักขึ้นนั้นเลยเหรอ รู้ไหมว่ามันแบบมันตบโดนยาก ไอ้บักขึ้นข้างบนนี้มัน ส่งแบนได้ไม่ใช่เหรอ เอา ตะกี้ผมสาติดแล้ว มาลงมาแล้วลงมาแล้วครับมันลงมาแล้วลุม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  มีธนูก็ช่วยอะไรไม่ได้นะมันมีเยอะกว่า ต้องมีอ้อมอ่ะ ไม่อ้อมไม่ได้ ไป เอ้ยข้างบนนี้ยังมีอีกเหรอ เรียบร้อยโดน ก็เหลือแค่นี้แหละแต่ตอนนี้คือมันเบียดกันอะ ผมขึ้นไปไม่ได้ รอมีพื้นที่ก่อน นี่ไง <laughs> โดนไปดี จะได้เล่นไหมเนี่ยปืนไฟผมเนี่ยเฮ้ย ต้องได้เล่นดิ นี่แม่งปืนเกรียนเลยนะเว้ยปืนไฟอ่ะ แต่กระสุนให้มาน้อย ให้มาแค่300เอง ไปดิไปดิ แต่ปาระเบิดควันไปด้วย ปาไปเลย มองไม่เห็นแน่ เอ้ยเอ้ยไป แม่งเกือบแตกแล้วเมื่อกี้ ระยะประชิดมากเมื่อกี้ แตกเยอะแตกกันเยอะเฮ้ยแตกโคตรเยอะ ยิงช่วยอยู่สวย มาข้างบนนี้ครับข้างบนนี้รอดแน่นอน ผมกล้ารับประกัน เดี๋ยวขอวางกับดักวางระเบิดแป๊บ นี้ละกัน เผื่อมีมัมมี่ตัวไหนมาเหยียบสักตัว นี่ไง <laughs> แต่แค่นี้ไม่สะกิดหรอก มันไม่ใช่มัมมี่โวไงถ้ามัมมี่โวเหยียบก็ตายแล้ว เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ผมควรที่จะ ใช้ปืนพกก่อน แล้วก็เก็บปืนไฟไว้ที่หลังแล้วกันเผื่อเหลือคนเดียวไง มันตบทะลุไม่ได้ ไปมึงอะไม่ต้อง <laughs> เออใครบัง เดี๋ยวตาย ตอนนี้เหลืออยู่ สี่คนตรงนี้ แล้วในห้องเหลือ7คนนะครับอีก3คนที่เหลือไม่รู้อยู่ไหน แล้วดูแผนที่มันไม่บอกตำแหน่งเพื่อนนะ ทำไมวะมันไม่บอกเฉย ตรงนี้ไม่น่ามีใครมาแล้ว มัมมี่ตายไปเยอะด้วย นี่ไง เหลืออีกหนึ่ง ล่าเลยไหมล่ะ ล่าเลยดีกว่า เฮ้ยมาแล้วนี่ไงเฮ้ยโดนเฮียผมโดนเฉยเลยเฮ้ย เอาทำไมต้องเป็นผม นี่ไงแตกไปดิ แตกแล้วแตกแล้ว เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยโดนไปดิ <laughs> ทำไมต้องเป็นผมด้วยไม่เข้าใจ ไปเลย เหลือแค่2คนชิวๆครับ รอเกาะผมก่อนแล้วกันตอนนี้เกาะผมยังไม่ได้ รอ cooldown รอ cooldown โอ้ย cooldown อย่างนานเลยมันกี่วิวะเนี่ย30วิหรือ1นาที โอ้ยตายอีกแล้ว เดี๋ยวรอก่อน เสียงอะไรวะเสียงปืนหรือเสียงอะไรตอนนี้เกาะผมใช้ได้แล้ว โอ้ยติด เดี๋ยว 8.5 ยิงทะลุลืม เฮ้ย เฮีย เฮ้ยผมจะเข้าไปเข้าไม่ได้ผมจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ย เฮีย นี่เดียวตายเลยนะ นี่ไปดิโดนไปดิสัตว์ <laughs> แม่งเกือบตาย เลือดเหลืออยู่42อ่ะตอนนี้31เฉยเลย แม่งเกือบไม่รอดแล้วผมเกือบตายแล้ว เฮ้ยจะได้เล่นไหมเนี่ยปืนไฟเนี่ยถามจริงนี่มาโชว์เล่นอะไรวะเนี่ยฮะไม่เข้าใจ ไปครับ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  เฮ้ยคนอยู่เยอะเว้ย ไปครับปาระเบิดหมอกควันก่อนเลย ต้องมีคนเป็นครับนี่ไงเฮ้ยแล้วผมติดอะไรวะ ไปแล้วไปแล้ว นะครับอยู่ในนี้ก่อน เพื่อนยืนฟรี ระเบิดช็อคบอมนี่ ไอ้เหี้ยหน้าจอเบลอร์กันไปดิมามันมีเยอะมันมีเยอะจัดไป เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย แล้วเป็นตอนไหนวะเนี่ย ไอ้ห่า โอ้โห เฮ้ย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  ตรงนี้คนอยู่อย่างเยอะ ผมวิ่งไม่ถึงป่าวะผมอยากลองดูวะ โอ้เกือบถึงนะ ถ้ามีจังหวะมุมกระโดดเงี้ยโอเคเลย มันต้องแบบวิ่งวนรอบเสาก่อนปึ๊บ เอากดกระโดดไม่ติด ถ้าอีโวอะถึงแต่คลาสสิกผมไม่แน่ใจ แล้วเพื่อนมันก็เสือกวิ่งมากันเต็ม เอ้ยเราไม่ไปตรงนู้นกันเล่าจะมาตรงนี้กันทำไมอะ แม่งเจอมีด8.5ฟันตายเลย เนี่ยผมจะกดกระโดดเว้ยแต่มันกดกระโดดไม่ติด งง เนี่ยถ้าประมาณตรงเนี้ยถึงแน่นอนแต่ตรงด้านหน้าผมว่า ไม่น่าจะถึงอ่ะ เดี๋ยว ไม่ต้องแล้วมั้งแตกแล้วมั้งอ้าวยังไม่แตกนี่หว่า ตรงนี้เหลือกันอยู่3คน ทำไมผมกระโดดไม่ติดวะ เวลาเลี้ยวแล้วมันกดกระโดดไม่ได้หรือยังไงแต่มันมีตายเยอะมากเลย ผมว่าไปก็มีแต่ตายกับตายอะ แต่ลองให้นี่มันหยุดยิงดิ ผมว่าเพื่อนเราไม่มีเกาะว่ะ ผมว่าผมเสียเวลาตรงนี้มากเลย ก็ นะผมก็มีเกาะแล้วก็ไปแม่งเลย โอ้มันกระโดดขึ้นไม่ได้เลยนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยตายอย่างเดียวเลยอ่ะ กระโดดแล้วคือติดอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวรอบนี้ให้เป็นรอบที่สุดท้ายแล้วกันนะครับก่อนที่ผมจะจบคลิปนะครับ ไปครับไปครับไปครับโอ้ยมัมมี่ไปแล้วโอ้ยมีแค่ตัวเดียวเองเอาให้แม่งตายเลยดีไหมเนี่ย ทำไงดี <coughs> รอบที่แล้วแม่งฆ่าผมเลย <laughs> ผมจำได้ เอานี้ไป <coughs> หน้าสั่นไปดิมึงโอ้ยสั่นกันทั้งห้องอะใครที่หันไปหรือเปล่า มาเลยเว้ยมัมมี่เริ่มเป็นแล้ว ผมว่าคนอยู่อย่างนี้หมด กี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 5 6รวมผมเป็น7แล้วในห้องมีอยู่3 4 5 6 7 8 9 10 10 คน <coughs> อีก3คนเขาไปอยู่ไหนกัน ผมว่าปืนนี้มันยิงยากเกินอ่ะยิงตรงก็คือแบบว่าแบบตรงไปเลยอ่ะ แล้วฮิวเพื่อนให้ฮิวเลือดให้เพื่อนนี้ช่วยอะไร แล้วมันฮิวเลือดให้มัมมี่ได้ไหม ไม่น่ามาแล้วมั้ง ได้ ขอลองลุยหน่อยละกันไปเหลวขึ้นแล้วขึ้นบนแล้ว โอ้ยนั่นแม่งก็อยู่คนเดียวได้เนาะ วางกับดักวางระเบิด เอาดิเอาดิ เจอปืนไฟก็ไม่กล้าเข้ามาแล้ว มันเข้ายากถ้าเจอปืนไฟอ่ะ มันไม่ใช่อีโวไง เอ้ยเสียงนกเสียงกาเนี่ยวะ ปืนไหนวะเนี่ย อ๋อปืนนี้เหรอ นึกว่าเสียงปืนพกคู่ พกคู่สีอะไรวะ สีดำกับเหลืองอะโอ้ยไปดีกว่าโอ้ยโดนกับดักวางตัวเองดีนะไม่ตาย อย่างเจ็บ ต้องเอ้ยมาแล้วว่ะข้างในมาแล้วข้างในมาแล้ว วางระเบิดเลยแล้วกันนี่เลยหมอกควันพรางตัว <laughs> ถ้าฝั่งตรงข้ามเห็นน่าจะเห็นเป็น สีแดง นะรู้สึก แป๊บเดียวเอง น่าจะมีแบบนานๆ ลงไปลุยเลยดีกว่ามา <coughs> พอลูกใกล้หมดก็ค่อยแบบ ว่ากลับมาแถวๆที่เพื่อนเราอยู่ มีเผาแม่ง <laughs> ไปแล้ว เฮ้ยมากันเต็มเลย <coughs> มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย มาทางนี้ปลอดภัยชัวร์แน่นอน 100% ไปครับไปครับไปครับไปช่วยเพื่อนก่อนเอ้าเพื่อนแตกหรือเปล่า <coughs> ชิบหายแล้ว มาทุกทางเด็ดเข้ มากันทุกทางนี่เลยปืนไฟเข้ามาเข้ามาขอให้เข้ามา โดนดักปะวะไม่โดนนะครับมาดิ นี่ไงไอ้ลูกหมดลูกหมด เปลี่ยนลูกก่อน ไม่มากันเลยวะ ยอมแพ้ นี่ไงเจอปืนไฟเข้าไป <laughs> ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนผมก็จะไปเล่นต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ